แม่งเอ้ยที่นี่แม่งที่ไหนวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูออกรบอยู่ดีๆแล้วกูไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ยแล้วกูอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ย แล้วใครมันมาตั้ง อะไรตรงนี้วะกูไม่เข้าใจเลยไอ้เหี้ย ไม่ไม่เข้าใจเลยว่ากูอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไปทางไหนก็มีแต่ป่านี่เกิดแถวไหนวะเนี่ย แอฟริกาใต้หรือว่าไงวะ เมื่อกี้กูก็ กำลัง ออกรบอยู่นะ เฮ้ย เหี้ยแล้วกูหิวจังเลยว่ะ เฮ้ย ไอ้สัสเอ้ยแล้วมัน เป็นทหารอยู่ดีๆนี่กูมาอยู่ในป่าซะละ ก็ไหนๆก็ ไม่รู้จะทำไงอะอยู่ในป่าแล้วก็ถอดหมวกแม่งเลย แม่งเอ้ย มาอยู่นี่ซะละไอ้เวน แล้วมาทำอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ยทีเนี้ยกูจะเอาไงต่อโอ้ยปวดหัวแล้วชีวิตกู เฮ้ย เมื่อไหร่จะ ได้กลับบ้านสักทีวะ เฮ้ย ไม่ไหววะ โอ้ย ดูละเดี๋ยวนะ ไอ้เชี่ยมันจะมืดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห สุดยอด และนั่นอะไรวะ ไอ้เชี่ยอะไรอยู่ข้างหลังวะน่ะไอ้เชี่ยอะไรอยู่ข้างหลังน่ะโอ้โห สุดๆเลยพี่ โหแล้วกูจะเอาไงต่อวะเนี่ยกับชีวิตเนี่ยโอ้ เวรกรรมจริงๆ กูจะเอาไงต่อวะเนี่ยชีวิตเนี่ยกลับมาตรงนี้ก่อน โหแม่งแต่นี้ก็ เหลือจะเชื่อเลยว่ะ หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมานะ คิดว่าอย่างนั้นนะ ใส่หมวก night vision แป๊บเผื่อจะมีตัวอะไรมาน่ากลัวชิบหาย ไอ้ไอ้เชี่ยนั่นมันไอ้เชี่ยอะไรน่ะ เชี่ยเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยกูโดนตีโอ้โหข้างหน้าก็มาเชี่ย ไม่อยู่อะครับมาดิ มาดิ มาดิวะ เอามาดิวะ เอาดิกูพลทหารแล้วเว้ยกูพลทหารแล้วเว้ย เอาดิวะ ไม่รู้ว่ากูอยู่ในโลกนี้ได้ยังไง เชี่ย ได้ไงวะเนี่ย โห แต่ไอ้เชี่ยนั้นอ่ะเฮ้ยเชี่ยเลยอ่ะ
Hello, motherfucker.